ที่มีฐานะกลาง ขึ้นไปละมั้งหรือสร้าง
กลุ่มอายุด้วยนิดนึง
กลุ่มอายุด้วยแล้วก็มีความพร้อมนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ ครับผม
ทีนี้พอสิบปีที่แล้วเนี่ยมันมีกระแสอย่างโลกาภิวัตน์
ครับ
เรามีหนังสือหัวนอกมาในบ้านเราเยอะขึ้นใช่ไหมครับ
เยอะมาก
อมรินทร์ก็คิดว่าเอ๊ะเราจะปรับบ้านและสวนเป็นฝรั่งดีไหม แต่เราเลือกที่จะ ทำรูมมาแทนให้เป็นหนังสือแต่งบ้านแนวทันสมัยที่เป็นของคนไทยแท้ๆมันจะได้เป็นบ้านที่ทันสมัยแต่ใช้งานในเมืองไทยได้จริงๆ
ครับ ครับผม
ใช่ไหมทีนี้มามาปีนี้ คนอาจจะบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงพอเพียงแบบนี้บ้านคุณจะใหญ่ไปถึงไหน ใช่ไหมหรือจะรวยจะแพงไปถึงไหนหรือคุณจะเทพตามรูมไปถึงไหนใช่ไหม
ครับผม
ถ้ามีเงินอยู่ทุกนี้แล้วบ้านเดิมของฉันเนี่ยมันจะเท่ได้ขนาดไหนล่ะ มันก็เลยเป็นที่ที่มาของช่องตลาดหนึ่งซึ่งคนอมรินทร์คนบ้านและสวนเองน่ะน่าจะทำได้ดีคือหนังสืออย่าง
อืม
My Home หนังสือที่จะตอบรับว่าทุกๆคนมีบ้านไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ไม่ว่าชานเมืองหรือในเมืองคุณมีบ้านที่ดีได้ ในงบประมาณที่จำกัดด้วย
ครับผม
ครับ
งั้นก็แปลว่าคำตอบนี้คือจริงๆแล้วผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรู้กันดีอยู่แล้วแหละว่าบ้านและสวนเนี่ยเป็นสไตล์ไหน
ครับ
รูเป็นสไตล์ไหนแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมารู้จักกับ My Home ชัดๆกันทีหนึ่งใช่ไหมครับอ้าวแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวขอถามเริ่มต้นเลยครับพี่ออนครับ
My Home ใช่ครับใช่
My Home เนี่ยมันจะมี section อะไรบ้างแล้วก็อันไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
Section ของ My Home ก็ไม่ได้แตกต่างจากหนังสือบ้านโดยที่ของที่อย่างที่เจพูดไปนะคะ แต่ว่าในส่วนของ section ที่เป็นบ้านกับสวนเนี่ยจะเป็นสเกลเล็ก จะเป็นสเกลเล็กหน่อย แล้วบ้านที่เรานำมานำเสนอเนี่ยจะเป็นบ้านที่มีไอเดียแล้วก็รายละเอียดเล็กๆ ที่เจ้าของบ้านภูมิใจทำเอง เราจะดึงรายละเอียดตรงนั้นน่ะมานำเสนอให้ให้ผู้อ่านได้เห็นว่าบ้านปกติที่อยู่กันเนี่ยก็โอเคนะ คุณสามารถแต่งบ้านได้สวยไม่ว่าคุณจะเป็นบ้านจะเป็นทาวน์เฮาส์คอนโดห้องพักหรืออะไรแบบเนี้ยสามารถทำบ้านสวยได้ได้เหมือนกันประมาณเนี้ย
พูดง่ายๆคือมันเป็นบ้านที่
ค่ะ
เจ้าของบ้านมีส่วนร่วมมากกว่าที่เห็นในบ้านและสวนหรือรูมซึ่งจะอาจจะเป็นนักออกแบบสักครึ่งหนึ่งใช่ไหม
อืม
บ้านใน My Home ก็จะเป็นบ้านที่เขามีส่วนร่วมตั้งแต่การสร้างเลือกซื้อซ่อมตกแต่ง
ใช่ค่ะใช่
ทุกอย่างเลยครับ
ครับ
ใช่แล้วก็พอ section บ้านกับสวนแล้วต่อมาก็เป็นเรื่องช้อปปิ้งซึ่งถ้าเป็นปกติเนี่ยเราอยากจะได้ของตกแต่งบ้านเนี่ยเราก็เอ๊ะจะซื้อที่ไหนราคาราคายังไงแต่ว่า My Home เนี่ยจะเน้นเรื่องการช้อปปิ้งคือบอกราคาแหล่งที่ซื้ออย่างชัดเจนเลยแล้วก็ให้ผู้อ่านไม่ต้องมีข้อสงสัยว่าซื้อที่ไหนอะราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยมาจะเปรียบเทียบแล้ว
ครับ
บ่งชี้ชัดให้เห็นเลยไปเลยชัดเจน
คือหมายถึงว่าเราสามารถปรับตรงนั้นได้จริงๆ
ใช
เช่นสม่มุติว่าเราเคยดูหนังสือแต่งบ้านอ่ะที่เคยมีอยู่แล้วอย่างรูมเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบางชิ้นเนี่ยเราก็สามารถซื้อมาวางเก๋ๆเท่ๆได้แต่บางชิ้นครับ
ใช่แล้วใช่ใช่ ใช่
โอ้โห
โอ้โห
<laughs> อย่างล่าสุดเล่มล่าสุดนี้มันจะมีเรื่องของกระจกเงาใช่ไหมครับแหมบางชิ้นหลักพันโอ้บางชิ้นเติมศูนย์อีกสองตัวนะครับ
อ่าค่ะใช่ โอ้ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะแต่ของ
คือมันเห็นเลยแต่ว่าอันนี้เนี่ย
My Home นี่คือเน้นสวยถูกดีฉลาดซื้อฉลาดเลือกอยู่ในงบประมาณที่จำกัด
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะไปซื้อหาได้ได้ได้แบบง่ายๆเลยแล้วเราก็จะบอกแหล่งซื้อแบบเหมือนกับพาไปลุยแหล่งอะไรแบบเนี้ยนะคะใช่
อืม ครับเหมือนคล้ายๆว่าแนะนำเลยไปสั่งเอาเข้ากระจกเข้าที่กรอบที่ร้านนี้แล้วทำยังไงใช่ไหมครับ
ใช่เลยใช่เลยใช่แล้วใช่ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีในส่วนของวิธีการทำด้วย
ใช่ใช่แล้วก็แนะนำส่วน section ที่อีกอันนึงที่เด็ดสุดท้ายที่อยากแนะนำคือ DIY หรือ Do It Yourself เนี่ยอันเนี้ยจะเป็นคอลัมน์ที่สนุกเพราะมันจะแบ่งเป็นหมวดงานช่างงานประดิษฐ์งานช่างบางครั้งพี่ฮอนก่อนเลยเมื่อก่อนเนี่ยแบบว่าเฮ้ยก๊อกน้ำเริ่มไม่ไหลมันน้ำไหลน้อยทำไมมันไม่ลงสักทีป้าอย่างเงี้ยอะละต้องเริ่มแบบเริ่มโวยวายเริ่มเริ่มเรียกหาคนอื่นแต่พอหลังจากที่เราได้เราชอบพวกอย่างเงี้ยเราก็คล้ายๆอะไรที่บ้างที่จริงๆแล้วเจ้าของบ้านก็ทำได้ไม่ต้องเรียกช่าง
ครับ ที่ควรจะรู้
ใช่ที่ควรจะรู้แล้วผู้หญิงทำได้นะโดยที่แบบดูแค่นิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็สามารถทำได้ตรงเนี้ย My Home ในในส่วนของงานช่างเนี่ยจะบอกว่าจะเป็นติดยึดอะไรด้วยตัวเองเปลี่ยนไฟซะอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆส่วนงานประดิษฐ์เนี่ยก็เป็นพวกงาน ดี ไอ วาย ที่เราใส่ไอเดียเข้าไปในของที่ดูแล้วมันปกติมันมันไม่น่าเป็นอย่างนั้นใส่ไอเดียอะไรเข้าไปก็จะกลายเป็นของใช้ตกแต่งบ้านได้
ครับผมซึ่งเดี๋ยวถ้าใครที่อยากจะเห็นนะครับเดี๋ยววันนี้เรามีตัวอย่างให้ชมกันด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ สมควรจะ
ควรจะต้องจ่ายเพื่อให้มันอยู่นานอยู่ทนอยู่คุ้มใช่แล้วฮะไม่ใช่แปลว่าต้องแบบหยิบขยะมาทำเป็นเก้าอี้หยิบเก้าอี้ไปทำเป็นโคมไฟอะไรตลอดเวลานะไม่ได้ว่าท็อปนะ
ก็จ่ายแล้วคุ้มมาแหละ อืม ครับ <laughs> เขากำลังทำร้านอยู่จะเสร็จแล้วพี่
เด็กรุ่นใหม่ เพิ่งคิดได้รุ่นใหม่
เออ
ครับใช่ครับครับ
นะครับ ครับผม
ซึ่งไอเดียต่างๆที่พี่ฮอนว่าเนี่ยจุดเด่นของ My Home อีกอันหนึ่งก็คือมันจะอยู่ที่หน้าปกเลย
ใช่ใช่
ถ้าคุณอยู่ที่แผงหนังสือคุณมันห่อพลาสติกอยู่ใช่ไหม
ครับ
อาจจะยังไม่กล้าซื้ออ่านที่หน้าปกเลย
ใช่ ใช่
มันจะมีบอกหมดเลยเก้าอี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทซื้อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จะ
โอ้โห
เล่มอื่นๆอาจจะต้องแบบ
โปรยปกมาเลย
แง้มไปดูข้างในถึงจะได้ไอเดีย My Home ก็จะให้ไอเดียจากหน้าปกเลย
ไอเดียตั้งแต่หน้าปกพอ
ครับ
ครับ
ปกมาเนี่ยของ My Home จะมีจุดเด่นคือเราให้ให้รายละเอียดเลยไอเดียตั้งแต่ปกเลยโปรยปกมาคุณก็เห็นแล้วว่าคุณทำแต่งบ้านอะไรได้บ้าง
อ๋อไม่ใช่คอลัมน์ไว้แล้วเปิดข้างในแล้วไม่มีอย่างนี้ไม่ใช่นะอันนี้มีเลย
ใช่ไม่ใช่ ให้เห็นเลย
แนะนำถึงตำแหน่งร้านด้วย
ใช่แล้ว
โอ้โหอนาคตจะขายเลยไหมครับพี่ไม่แน่อ่าแต่มีไอแต่เรื่องวิธีทำ ดี ไอ วาย เนี่ยมีแน่ๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีมีมีแน่นเอียดเลยรับรอง
โอเค ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ฮอนจะอยู่กับเราต่อครับพี่เจมีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมครับสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้เกียรติด้วย
ค่ะ
จริงๆแล้วคำถามที่คุณอาร์มเพิ่งถามเนี่ยไอ้หนังสือสามเล่มต่างกันยังไงเนี่ยผม
ครับ
ตอบเป็นครั้งที่นับไม่ถ้วนแล้วมั้ง
ครับผม
นะครับยังไงก็ จะบอกว่าหนังสือสามเล่มเนี่ยมันมันไม่ได้มาแทนกันนะ การทำหนังสือมันขึ้นอยู่กับสถานะสถานการณ์ของผู้อ่าน วันนี้คุณอาจจะพร้อมที่จะทำอะไรใหญ่โตคุณอาจจะหยิบบ้านและสวนได้ วันนี้คุณอาจจะต้องการแค่เพื่อนคู่คิด อาจจะเริ่มที่ My Home ก่อนนะครับถ้าถ้าวันหนึ่ง รสนิยมคุณเปลี่ยนไปควรจะหันไปมองรูมก็ได้ หรือรับทั้งสามเล่มก็
ก็ดี
ไม่เสียหายเพราะเราแยกกันทำอย่าง
ใช่
ชัดเจน ไม่มีการมาแชร์ข้อมูลหรือเอายำคอลัมน์นี้จากเล่มนี้มาใส่เล่มนั้น
อืม
คนหลายๆคนจะเข้าใจว่าเนี่ยอมรินทร์ทำสามเล่มเนี้ยเราต้องลด cost cut cost แชร์นู่นแชร์นี้แน่ๆลูกน้องพี่ฮอนบางคนผมยังรู้จักชื่อเลยจริงๆเราไม่เราแทบจะไม่ยุ่งกันเลย
ครับ ครับ
เรามีหน้าที่ที่จะดูแค่ว่ามันมีประโยชน์ตรงตามคอนเซ็ปต์ที่มันได้วางไว้ และไม่ทับกันซ้อนกันมากเกินไป
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่
นะครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งวิธีในการพัฒนาองค์กรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
ครับผม
ต้อง
อย่างนั้นเดี๋ยวผมปล่อยให้คุณฮอนกับคุณอาร์ม
ครับ
ว่ากันต่อ
ได้ครับ ขอบคุณพี่เจด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เจนะครับ เอาละครับ แหม เมื่อกี้พี่เจก็มาคุยกับเรา ผมว่าเคลียร์แล้วนะ หลายคนรู้จัก My Home เป็นอย่างดีกันแล้วนะครับถ้าอย่างนั้นครับ
เคลียร์ละ ใช่ใช่ค่ะใช่
อย่างเมื่อกี้เนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่าเล่าให้ฟังอย่างเดียวมันไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ
ใช่เลย
วันนี้เราก็เลยมีเซเลบ ซึ่งพี่ฮอนก็เป็นคนโทรไปชวนเขามาเอง
ใช่เพราะว่าสักสัปดาห์ที่แล้วไปเจอกับเขาโดยบังเอิญก็ได้เลยได้นั่งคุยกันน่ะว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงเขาบอกว่าทั้งสองคนบอกอยากแต่งบ้านแต่ว่าทำไงดียังไม่มีไอเดียใหม่ๆเลยแล้วก็มีอยู่สาวคนหนึ่งบอกขี้เบื่อ
ครับผม อืม ขี้เบื่อ เออนี่อันตราย
ขี้เบื่อ
ผมว่าจะเตือนผู้ชายที่ชื่อเดียวกับผมไปแล้วเนี่ย ว่าจะเตือนเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าขี้เบื่อแล้วก็เลยแบบเอ๊ะพอได้คุยกับน้องทั้งสองคนก็เลยเอากลับมาเป็นการบ้าน
อืม ครับผม
ไปคุยกับกองบรรณาธิการบอกว่าวันนี้ไปเจอสาวกับหนุ่มมา